สวัสดีครับ สวัสดีกันนะครับ วันนี้ก็มาดู มาเก็บมะเขือนะครับมะเขืออันนี้ก็อยู่ในป่ามันเนาะดกอยู่นะครับดกอยู่ กิมจินะครับ นี่นะครับลูก ก็ดกอยู่นะครับ ดกอยู่นะครับ ลูกใหญ่อยู่นะครับ ธรรมชาตินะครับ ปล่อยแบบธรรมชาติไม่ได้ ดูแลเลยนะครับรกก็รก นะครับ ดูนะครับเป็นพวงเป็นพวงนะครับ มะเขือจากยโสธรนะครับ ก็ดกอยู่นะครับปลูกมุ่นๆหมกๆไว้เนาะนะครับ ไม่มีเวลาได้ดูเท่าไหร่นะครับ นี่ก็เป็นพริกนะครับพริกดำนะครับ ก็ปลูก รอดมั่งไม่รอดมั่งเนาะนะครับ ตามภาษานะครับปลูกทิ้งปลูกฟางนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟักทองนะครับ ฟักทองจากอิตาลีนะครับ ใบใหญ่มากนะครับ ปลูกเยอะนะครับ ได้เม็ดมาหลายเมล็ด แต่ว่า ปลูกไม่รอดนะครับ ปลูกไม่รอด เนื่องจากช่วงปลูกฝนแรงแล้วก็เพลี้ยลงนะครับ ก็เลยไม่ได้เนาะอันนี้พอฝนตกมาเขาก็ ฟื้นคืนชีพมานะครับฟื้นคืนชีพกลับมาได้นะครับ ก็ปลูกมุ่นๆไว้นะครับ ได้กินมั่งไม่ได้กินมั่ง นี่ก็เป็นลูกก็จะได้กินหรือเปล่า นะครับ ไม่ว่ายอดไม่ว่าลูกนะครับ ยอดก็เล้าใจเหลือเกินนะครับ กลัวอยู่เหมือนกันนะครับ อยู่ไกลด้วยเนาะนะครับ นี่ก็จะเป็นพริกดำนะครับพริกดำนะครับ นี่ก็จะไปผสมพริกแกงเนาะตากแห้งแล้วก็บดพริกแกงนะครับ จะออกสีสันสวยงามนะครับเนาะ แล้วเราก็เก็บขายสดหมดนะครับ เก็บสดหมดนะครับ กล้วยก็เริ่มโตแล้วนะครับ กล้วย ไปปลูกเมื่อเข้าพรรษาเนาะนะครับ นี่ก็ปลูก พริกอันนี้เป็นพริกกะเหรี่ยงนะครับพริกกะเหรี่ยง ก็เพิ่งจะโตเนาะนะครับ เพราะว่า ช่วงนั้นเราฉีดยานะครับ ฉีดยาฆ่าหญ้าในป่ามันนะครับ ก็เขาได้กินก็ไม่ค่อยจะโตนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มโตแล้วเนาะนะครับ นี่ก็มันนะครับ เป็นมันสำปะหลังนะครับ สูงนะครับ งามท่วมหัวเลยนะครับ งาม นี่งามด้วยขี้ไก่อัดเม็ดนะครับเนาะนะครับ สูงท่วมหัวนะครับอันนี้เป็นพัน81นะครับ81นะครับ งามมากมันป่านี้นะครับ สูงมากนะครับ ฝนตกมาก็เน่านะครับ ตรงนี้เนาะตรงนี้เราก็เลยปลูกเป็น เอากล้วยเอาพริกเอาอะไรมาปลูกนะครับ ถ้าเป็นมันแล้วก็จะส่วนมากจะเน่านะครับจะเน่า เพราะว่าน้ำลงจากเขามาก็ที่โคกนะครับ แต่ว่า แบบน้ำมันลงมาเชิมนะครับ เวลาฝนชุกเนาะนะครับ ปีนี้จะชุกให้หรือเปล่านะครับป่านนี้แล้วยังไม่มีน้ำใส่ปุ๋ยข้าวเลย นะครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม